สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย พบเจอกันอีกแล้วครับ สบายสบาย สไตล์หนุ่มบ้านทุ่งวิถีบ้านๆเนาะนะครับ กับช่องสัมมะปิแซวซะพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม นะครับ ผู้ใดเข้าไปในช่อง YouTube บ่ถืกก็กดติดตามทาง Facebook ก็ได้ จะขอบพระคุณอย่างสูงครับ เจอกันวันนี้ ก็เว้าเรื่องเก่า <laughs> นั่นก็คือในเรื่องของโควิดก็ยังระอุ ใหม่เบิดแล้วล่ะ อย่าว่าระอุเถอะนะพี่น้องเนาะนะครับ 2,600 กว่าคนกับมีผู้เสียชีวิต 28 คน ได้รับ การทักทายมาจาก FC ที่สหรัฐอเมริกานะครับ พี่ใหญ่นะครับ พี่สุทัศน์นะครับ จากอาริโซนา ตอนนี้ก็หนักหนาสากรรจ์ นะครับ บอกว่าโควิดบ่ย้านละ ย้านสิอดตายกันละ ทุกคนก็ ต้องออกมาทำมาหากิน แต่ก็ต้อง ป้องกันตัวแบบ ทุกกระเบียดนิ้วทุกวิถีทางแบบเข้มงวดนะครับ และก็ท่านหนึ่งนะครับ น้องสาวจาก อังกฤษนะครับ ก็บอกว่า โอ้ แย่คัก ตอนนี้อังกฤษก็ มาอีกหนึ่งระลอกแล้ว นะครับ เฉลี่ยพื้นฐานเบื้องต้นก็ 4 ถึง 6,000 คนต่อวัน เอาละ มาถึงหม่องนี้ ก็สิ อ๋อ คงใช้คำว่าหนักหนาสากรรจ์ไม่ได้แล้วล่ะนะครับ มันเกินไปละ ก็เลยจะ ทำอย่างไรให้มันอยู่ได้ พี่น้องครับ เฮ็ดจั่งใดล่ะ การป้องกันตัวไม่ว่าจะอยู่ห่างล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ ไปลงทะเบียน แล้วก็ไปฉีดวัคซีนป้องกันเนี่ยนะครับ จะว่ายี่ห้ออย่างต่างๆ ก็เป็นทุกวิธีที่ เชื่อว่าพี่น้องเราทุกคนก็คงจะ ทำกัน เกือบครบทุกเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้หลายๆ คนก็ มีกระแสว่าฉีดดีกว่าไม่ฉีด เพราะถ้าบ่ฉีดเนี่ยมีทางเลือกทางเดียวคือติด ถ้าฉีดมีทางเลือกเพิ่มขึ้นอีกสองทาง อาจจะไม่ติด แต่ถ้าติดก็ มีโอกาสเสี่ยงน้อยลง หรือมีโอกาสเสี่ยงในเรื่องของการติดค่อนข้างน้อยลง ก็เลยว่า เอ๊ะ หนุ่มบ้านทุ่งก็มาคิดว่า เอ๊ะ จะทำอย่างไรเนี่ย ให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ เพราะนั้น ก็เลยนอนคิดครับ ก็เลยคิดได้เรื่องหนึ่งก็คือเปลี่ยนแนวคิด วิธีคิดจากฉัน นะครับ ทำไม ไม่ทำให้ฉัน ทำไมเปลี่ยนเป็นจากความรู้สึกว่าฉันต้องได้ เปลี่ยนจากฉันเป็นเรา เพราะไอ้คำว่าเราเนี่ย มันมีมากกว่าหนึ่งคนนะครับ คำว่าเรา มันหมายถึง คนอื่นด้วย โลกเราจะอยู่ได้ นะครับสังคมเราสิอยู่ได้เพราะ การให้ความสำคัญ ไอ้ความสำคัญตรงนี้หมายถึงอะไร ความสำคัญตรงนี้ก็หมายถึงว่าการแต่ทุกวันเนี่ย หลายๆคนมีมุมมองมีวิธีคิดที่ คิดว่าเจ้า ตัวเราสำคัญ ก็เลยมีคำว่าฉันมีคำว่าผม นะครับ หลายๆที่ไปสมัครงานหรือว่าไปหางานก็ยังคิดว่าตัวเองคือผู้วิเศษ ถ้าที่นี่ไม่รับฉันที่นี่ไม่มีฉันทำงานแล้ว เขาจะต้อง ล้มละลายเขาจะต้อง แหมบริษัทหรือองค์กรนี้จะเคลื่อนไปไม่ได้ ก็อยากให้เปลี่ยนนะครับพี่น้องครับ เปลี่ยนจากฉันเป็นเรา เราก็คือคน หลายๆคนมารวมกัน เพราะนั้นในความสำคัญตรงนี้พี่น้องครับก็อยากให้เปลี่ยนความสำคัญจาก เราสำคัญ คือตัวผมตัวฉันนี่สำคัญเปลี่ยนเป็นเรา การให้ความสำคัญเนี่ย มันจะมีมุมมองที่นะครับ เขาบอกว่า ถ้าเรา ต้องการให้ผู้อื่นให้ความสำคัญกับเรา แสดงว่าความสำคัญของเรา แทบจะไม่มีเพราะเราเรียกร้องให้เขามาให้ความสำคัญ แต่ถ้าเกิดว่าวันใด เราให้ความสำคัญกับคนอื่นเยอะๆความสำคัญเราจะมากขึ้น เพราะอย่างผมบอกครับ มันมีคำพูดของคำโบราณก็จะมีพูดว่า เช่นเวลาต่อสู้กับใครก็จะใช้คำว่าอย่าเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงไม้น้อยๆก็หมายถึงจำนวนน้อยหรือหนึ่งเนี่ยไปงัดกับไอ้ใหญ่ๆที่มันใหญ่ๆมารวมกัน หรือ ก้อนหินหนึ่งก้อนเทียบกับพลังเม็ดทรายมันก็จะมีคำพูดประมาณนี้เพราะนั้น ยุควิกฤตอย่างนี้ยุคโรคภัยอย่างนี้พี่น้องครับถ้าเราจะอยู่ได้เราต้องใช้คำว่าเรา หรือการให้ความสำคัญกับคนอื่นมากๆเพราะฉะนั้นการให้ความสำคัญกับคนอื่นมากๆตรงนี้ไม่ได้หมายความว่า ต้องไปให้เงินให้ทองครับ ต้องไปให้เวลา แต่นั่นก็หมายความว่าให้ลดความเห็นแก่ตัวลง นะครับ ก่อนที่จะคิดถึงตัวเรา มากๆแบ่งไปคิดถึงคนอื่นบ้าง นะครับ ก่อนที่ จะคิดว่าเรา ตัวฉันตัวผมต้องได้ก่อน ก็เลยต้องคิดว่าเอ๊ะในการที่เราได้มา คนอื่นเขาเสียอะไร สังคมเสียอะไร ถ้าไปเอาเปรียบสังคมเยอะ ไปเอาเปรียบคนอื่นเยอะมันก็จะอยู่ลำบากเลยครับพี่น้องเพราะว่า ปัจจุบันเนี้ย ประเทศเท่าเดิม โลกกว้างใหญ่ไพศาลเท่าเดิม แต่พี่น้องมีความรู้สึกบอกครับว่ามันแคบลง พื้นที่เหมือนเท่าเดิมนะ ทะเลเหมือนเท่าเดิมท้องฟ้ามหาสมุทรเท่าเดิม เราก็จะมองว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินแต่เชื่อไหมครับพี่น้องครับปัจจุบันมีความรู้สึกมันแคบลง แคบลงด้วยอะไรนะครับแคบลงด้วยภาวะเศรษฐกิจ แคบลงด้วย โควิด ไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยโควิด 2019 เนี่ยนะครับ เพราะมันทำให้แคบลงเมื่อแคบลงเนี่ยครับ มันอึดอัดด้วยพี่น้องครับเมื่ออึดอัด เราเห็นแก่ตัวมากๆอ่ะ ยิ่งจะไม่มีใครเพราะทุกคนก็มีความรู้สึกว่าเมื่อมันแคบลงก็ต้องเอาตัวเองรอดไว้ก่อน เพราะต่างคนต่างเอาตัวเองรอด สมมติมันมีขนมอยู่ก้อนหนึ่งทุกคนก็ต้องแย่งครับ แย่งต้องรอดอ่ะต้องรอดกับแย่งอย่างเดียวเลยครับได้มากได้น้อยกูต้องเอาให้เยอะไว้ก่อนเพราะกูจะได้ตุนไว้หลายๆวัน เพราะฉะนั้นการแข่งแย่งก็เลยจะไม่มีกติกาไม่มีข้อตกลง แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากการแข่งแย่งตรงนี้เป็นกติกาหรือเป็นการแบ่งปัน มันจะต่างกันเลยนะครับพี่น้องครับ ความรู้สึกและความหมายจะต่างกันเลย แข่งแย่งกับแบ่งปันคนละเรื่องนะทั้งที่วัสดุหรือของเนี่ย แบบเดียวกัน เพราะนั้นก็เลยอยากจะนำเรื่องราวแนวคิดเราเนี่ยนะครับมาฝาก พี่น้อง FC ทุกคนว่า ยิ่งแคบ ควรใจควรยิ่งกว้างมากขึ้น พฤติกรรมความรู้สึกก็ควรที่จะกว้างให้มากขึ้น นะครับ แล้วเราก็จะอยู่กันได้ แต่ถ้ายิ่งแคบใจมนุษย์ใจคนก็ยิ่งแคบลงความเห็นแก่ตัวมันก็เหมือนมากขึ้นใช่ไหมครับเพราะมัน สมัยก่อนมันจะมีขนาดนี้ ถ้าเราแคบพื้นที่มันเหมือนกว้างเนาะ มันก็จะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ปัจจุบันขนาดนี้ ถ้าทุกคนฉกฉวยแคบลงแคบลงก็บีบลงบีบลงความชัดเจนก็จะมากขึ้นความอยู่รอดก็จะน้อยลง เพราะนั้นก็เลยอยากจะฝากนะครับพี่น้องป้องปาย เพื่อนๆ เอาเถอะนะครับ ถ้าเราจะผ่านมันไปได้เนี่ย ไอ้คำว่าเราของผมนี่หมายถึงว่า คนที่อยู่ร่วมกันคนไทยทุกคน หลายๆ ประเทศ มนุษย์ทุกคนไอ้คำว่าเรา แต่ถ้าคำว่าฉันหรือคำว่าผมนี่คือคนคนเดียว เพราะนั้นอยากให้ พี่น้อง FC คิดว่า ปัจจุบันนี้โลกมันกว้าง แต่การเป็นอยู่มันแคบ สังเกตบ่ครับทุกคนแข่งแย่งหรือเวลาใครทำอะไรดีๆสักอย่างนึงคนก็ไปลุมทำสักพักมันก็เจ๊งเพราะมันไปแข่งขันกัน ไอคนนี้ทำขนมบัวลอยขาย10 บาทขายดีมากคนมาทำทีหลัง นะครับพยายามเลียนแบบ ขาย8 บาทก็ลดไอคนเก่าก็จะขาย7 บาทเพราะต้องความกลายเป็นว่าเอาไปมามันไม่รอดอะครับต้นทุนก็จะไม่ได้เหลือ5 บาท4 บาท2 บาท3 บาทเจ๊งเลย เพราะนั้น ก็เปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ มาเป็นทำอะไรเพื่อเรา เห็นความสำคัญของคนอื่นด้วยนะครับ ก็ถ้าจะอยากจะใช้คำว่าเห็นความสำคัญกับผู้อื่นให้มากๆเราสังเกตดูนะ ในคลิปที่ผ่านๆมาหนุ่มบ้านทุ่งบอกว่าแม่หนุ่มบ้านทุ่งเนี่ยอายุ80 กว่าปีแล้ว วัฒนธรรมของแม่เนี่ยของคนอีสานเนี่ยครับเพิ่นก็ชอบเฮ็ดกับข้าวจานนึง นะครับทำหม้อหนึ่งโทษทีแกงหน่อไม้หม้อหนึ่ง ก็ไปให้แม่ใหญ่แดงถ้วยหนึ่ง แม่ใหญ่มีตามีถ้วยหนึ่งยายพาถ้วยหนึ่ง ตาสีถ้วยหนึ่ง ตาเบิ้มถ้วยหนึ่ง แต่ขากลับมามันก็ที่มี ส้มตำกลับมาด้วยข้าวรสซองมาน้ำขนมบัวลอยมาน้ำ พริกผักต้มมาน้ำเนี่ยครับพี่น้องนี่กำลังจะเปรียบเทียบให้พี่น้องเราแล้วก็ เพื่อนๆได้ทราบว่าถ้าเราเห็นประโยชน์คนอื่น ด้วย การที่กลับมาเราก็จะเหมือน ความสำคัญมันหลากหลายแล้วมันก็จะมารวมที่เรา แต่ถ้าเราพยายามให้คนอื่นมองเห็นความสำคัญกับเราแล้วทุกอื่นคือคิดเหมือนกันนี่ คิดเหมือนต่างคนต่างเอ้ยต้องฉันต้องสำคัญฉันต้องสำคัญ เหมือนในหลายที่นะครับ คนไปทำงานในบริษัทหนึ่งเนี่ย ก็ฉกฉวย นะครับฉกฉวยมีความรู้สึกตัวเองสำคัญแล้วก็เกิดความโลภ เห็นประโยชน์ส่วนตนมากๆเนี่ย มันไม่มีบริษัทไหนเขาจะจ้างหรอกครับเพราะทุกวันเนี้ย สมัยก่อนเวลาสมัครนี่โอ้ไม่ต้องสอบสมัยหนุ่ม บ้านทุ่งครับเรียนราชภัฏนะครับก่อนนั่นก็จะบ่ต้อง เริ่มต้องสอบการแข่งขันถึงจะเข้าไปเรียนได้ช่วงหลังคนมันเยอะมาก คนเข้าไปเรียนน้อย เพราะทุกคนก็มีช่องทางทางโซเชียลมีเดียในการศึกษาบางคนบอกเรียนสูงตกงานบ่เรียนแล้วไปฝึกอาชีพดีกว่าไปทำ YouTube ดีกว่าทำนู่นทำนี่ดีกว่า ทางวิทยาลัยทางเรียนก็หาคนเรียนน้อยก็เริ่มเปิดฟรีสไตล์มาใครอยากเรียนมาเลยมาเลยมาเลย นะครับ แต่เหมือนกันครับช่วงนี้บริษัท ต่างๆ คนมันตกเยอะครับคนมันตกงานเยอะไม่มีที่ไป เขาก็เริ่มคัดละ ไอ้นี่ไม่ดีก็คัดออกแล้วบางคนก็จะคิดหรือว่าเอ้ยไปบริษัทนี้ไม่ได้ไปทำชื่อเสียงบริษัทนี้ก็ไปนู่นไปนี่ได้เดี๋ยวนี้มันไวอะครับ ผู้ใดไปสมัครงานมันก็ต้องสมัครด้วยบัตรประชาชนเนาะ มันมีเลข13หลักคีย์ในระบบแป๊บเดียวก็ขึ้นแดงใจวายแล้ว ก็เลยอยากจะฝากพี่น้องนำเรื่องนี้มาคุยเหมือนจะซีเรียสนิดนึงเนาะวันนี้ <laughs> ก็บอกว่าเปลี่ยนจาก ให้ความสำคัญกับตัวเราเป็นการให้ความสำคัญกับผู้อื่น ให้มากขึ้น นะครับแล้วเขาก็จะอยู่แบบมีความสุขเราก็จะมีเพื่อนเพราะสังคมนี้เราไม่อยากให้เหมือนโควิด นะครับใครที่เป็นโควิดก็ โดนตัดขาดออกจากสังคม เป็นคนที่โดนสังคมรังเกียจถ้าเราเห็นแก่ตัวมากๆเราก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วในช่วงนี้มันก็จะชัดมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเรา ให้ความสำคัญกับคนอื่นด้วยนะครับ แล้วก็มองประโยชน์ของส่วนรวมนะครับ ว่า เรามากไปไหมเราเห็นแก่ตัวมากไหม ถ้าเราทำอย่างนี้นะครับเราจะอยู่กับสังคมที่มันเริ่มแคบลงนะครับสังเกตดูดีๆนะครับตอนนี้มันแคบลงนะครับพี่น้องสังคมมันแคบลงแคบลงบรรยากาศมันแคบลงความรู้สึกของคนก็เริ่มแคบลงการทำมาหากินความเป็นอยู่แคบลง มีวิธีเดียวที่จะทำให้มันยิ่งใหญ่และมันกว้างขึ้นได้ก็คือจิตใจเรา ต้องกว้าง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันพึ่งพาอาศัยกันนะครับเอื้ออาทรเมตตาอารีต่อกันมากขึ้นสังคมเขาก็จะอยู่รอด ถ้าเขาหวังว่า เอาให้รอดให้พ้นโควิดไปให้ได้ฉันจะฉกฉวย มันบ่ได้ครับทุกคนทางมันเริ่มตันขึ้น นะครับหันหน้า มาคุยกันหันหน้ามาใช้คำว่าเราให้มากขึ้น ไอ้คำว่าเราก็คือคนในสังคมรวมกันนี้เยอะๆก็กลายเป็นเรา นะครับ ถ้าแบบนี้ ถึงแม้ว่าบรรยากาศมันที่แคบนะครับการเป็นอยู่จะลำบาก แต่ความอบอุ่นความสบายอกสบายใจการพึ่งพาอาศัยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมันจะมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจในการที่เราจะอยู่ต่อไป แล้วสังคมเราก็จะดีขึ้นแม้นว่ามันจะเริ่มแคบลงแคบลง นะครับ ก็อย่างที่บอกในต้นคลิปนะครับบอกว่า มันเหมือน โลกมันก็กว้างเหมือนเดิม นะครับ ประเทศชาติกว้างเหมือนเดิมบ้านเมืองกว้างเหมือนเดิมแต่การทำมาหากินการเป็นอยู่ มันแคบลง เมื่อแคบลงสิ่งที่จะทำให้มันกว้างเหมือนเดิมได้ซึ่งเราไปเดินไปไหนไม่ได้ลำบาก หัวใจเราครับต้องกว้างครับพี่น้องครับก็เลยฝากไว้ อยากให้เฮาฮักกันครับในสถานการณ์อย่างนี้เรายิ่งกว่า สงคราม เพราะสงครามในการไปสู้รบ นะครับ มันยังเห็นโตศัตรูยังรู้ว่าเขายิงปืนตรงไหนยังรู้ว่าเขาวางระเบิดตรงไหน ยังรู้ว่าเขาซุ่มตรงไหนมีกล้อง ส่องทางไกลสามารถมองเห็นแต่ตอนนี้ศัตรูเรามองไม่เห็น นะครับศัตรูเขามองไม่เห็นอากาศที่สูดเข้าไปในหายใจ สิ่งที่มาสัมผัสปากสัมผัสจมูกสัมผัสตาสัมผัสหู มันคือศัตรูเราหมดแล้ว เพราะนั้นเราทำอะไรไม่ได้ เราก็ป้องกันขั้นพื้นฐานได้แต่สิ่งที่เราจะทำได้คือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นห่วงครับ ดูแลกันในสังคมอันไหนพอปั่นกันในปั่นอันไหนพอเอื้ออารีเอื้ออาทรต่อกันในก็เอื้ออาทรครับพี่น้องครับเพราะว่า เมื่อสักวันหนึ่ง ถ้าเราจะต้องการอยู่เห็นแก่ตัวแบบอยู่คนเดียวไม่ยากครับติดโควิดเดี๋ยวท่านก็ได้อยู่คนเดียวคนไปเผาก็ไม่มี แต่ตอนนี้ ก็อยากให้ เรา มีความเห็นอกเห็นใจกันมองผลประโยชน์มองประโยชน์ของคนอื่นด้วย นะครับแล้วเขาก็จะอยู่ด้วยกันได้นะครับก็ด้วยความรัก นะครับด้วยความเป็นห่วงไม่ได้มาสอนไม่มีเจตนาที่จะสอน ท่านผู้ใดนะครับแต่เป็นความรู้สึกจริงๆของหนุ่มบ้านทุ่งจริงๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ วิถีบ้านๆสบายๆสไตล์หนุ่มบ้านทุ่งนะครับโดยผมหนุ่มบ้านทุ่งนะครับกับช่อง YouTube สัมมปิแซวซะ นะครับมื้อนี้ก็คงต้องลำลากันไปแล้วล่ะ นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ จบคลิปแล้ว โทรหากันครับพี่น้องครับโทรหาพ่อหาแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องกันลูกหลานที่อยู่ห่างกันได้เห็นหน้ากันความรู้สึกที่ดีความรู้สึกผูกพันก็จะมากขึ้นทุกวันทุกวันโดยที่เราไม่รู้ตัว ความห่วงใยความเอื้ออาทรก็จะมากขึ้นมากขึ้น ท้ายสุดครอบครัวเราก็จะกลับมาอบอุ่นแล้วก็จะมีกำลังใจ หลายๆดวงมารวมกันและพร้อมที่จะต่อสู้วิกฤตนี้ให้ผ่านไปพร้อมๆกัน โชคดีทุกท่านครับมีความสุขครับผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันพบกันใหม่ นะครับ เราจะสู้และจะผ่านมันไปด้วยกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ